สวัสดีครับผมช่องศรัทธามหาเวทนะครับผมวันนี้นำพระมาให้ชมนะครับผม องค์นี้นะครับผมเป็นอยุธยาทรงเครื่องน้อยหน้าตักห้านิ้วนะครับผม ดูนะครับผม ผิวหน้านะครับผมหน้าตา ดูดุดันนะครับผมดูช่วงนะครับผม องค์นี้สุดๆเลยนะครับผม สวยอลังการเลยองค์นี้ห้านิ้ว เป็นหูก้นหอยเลยนะ อ่าเรียกหูตุ้มนะครับผม สวยๆเลยนะครับโอ้โห เงาๆเลย ไม่ได้ทำคลิปลงนานนะครับผมทำให้ดูนะครับถ้าได้มาใหม่ หน้าตักห้านิ้วนะครับผมอยุธยาทรงเครื่องน้อยนะครับผม องค์นี้ผมตีเป็นราชวงศ์นะครับผม โอ้โหดูหน้าตานี่ตีเข้าสุโขทัยปลายต้นปลายสุโขทัยต้นปราสาททองได้เลยนะฮะ อย่างสวยนะครับผมองค์นี้ห้านิ้วนะครับหน้าตักห้านิ้วสูงสิบ สูงสิบสองนิ้วนะครับผมโหอลังการมากนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็มาทำให้ชมกันนะครับผม ถ้ามีพระสวยๆเข้ามาอีกก็จะทำคลิปให้ดูอีกนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ